หินปรับระนาบหินลับมีดวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำสำหรับคนงบน้อยนะครับไปไม่ถึงพวกเพชรแบรนด์ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้แทนนะฮะวัสดุเป็นซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับสึกหรอช้าแล้วก็ตะไบเนื้อหินได้ไวนะครับจะมาเป็น2หน้าแบบนี้หน้าหนึ่งเป็นหน้าเรียบนะครับเอาไว้เคลียร์หน้าหินแล้วก็อีกหน้าหนึ่งเซาะร่องแบบนี้เพื่อที่จะปรับระนาบแล้วก็เกิดสุญญากาศน้อยที่สุดนะครับร่องพวกนี้ก็จะช่วยได้ จะใช้เป็นหินตัว KAI นะครับอันนี้เบอร์ 4,000 กริต เราก็ขีดดินสอไปให้ทั่วหน้าหินนะครับเพื่อที่จะได้ดูง่ายๆว่าส่วนไหนที่มันยังไม่ระนาบนะฮะมันก็จะเห็นได้ชัดตัวนี้ก็เอาแช่น้ำให้เรียบร้อยก่อนที่จะใช้งานนะครับแช่สัก5นาที10นาทีจนฟองอากาศหมด แล้วเราก็ขัดไปได้เลย ใช้ได้กับหินทุกเบอร์ความละเอียดเลยนะครับ ตัว KI ตัวนี้ผมเดาว่าน่าจะผลิต โรงงานเดียวกับหินคิงนะครับกลิ่นหินเหมือนกันมากกลิ่นแบบกลิ่นสารเคมีนะครับแต่ก็ใช้ขัดเงาได้ดี กลิ่นหินคิงเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์มากนะฮะมันจะเป็นกลิ่นเคมีอ่ะ เนี่ยแค่ปรับระนาบแค่นี้กลิ่นตีขึ้นจมูกเลยนะครับกับหินตัวนี้ ไม่ใช่ตัวหินปรับระนาบนะผมหมายถึงหินลับที่ผมปรับอยู่เนี่ย ก็จะได้หน้าหินที่มีความระนาบนะครับ เราก็มาดูว่ารอยดินสอหายไปหมดหรือยังถ้ายังไม่หมดก็แสดงว่ายังไม่ระนาบนะครับอ่ะอันนี้ยังเหลือตรงนี้อีกนิดนึงไม่แน่ใจในห้องในกล้องเห็นหรือเปล่านี่ขีดเส้นๆตรงนี้เราก็เอาปรับให้หมดเลยนะครับ เอาตัวหินปรับวางเป็นฐานก็ได้นะฮะแล้วเอาตัวหินลับวางไว้ด้านบนแล้วก็ถูแบบนี้แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนเลย พลิกแพลงได้หมดเลยนะครับไม่มีถูกไม่มีผิด เอาตามที่ตัวเองถนัดที่ตัวเองสะดวกเลย หินเบอร์ 1,000 3,000 5,000 8,000 10,000 ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้หมด ลักษณะการใช้งานก็แบบเดียวกับหินเพชรเลย แล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งถ้าจะใช้หินตัวซิลิคอนคาร์ไบด์ตัวนี้เนี่ยเวลาใช้งานให้พยายามใช้ทั่วหน้าหินนะครับมันจะได้สึกหรอไปพร้อมๆกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแอ่นเป็นจุดใดจุดหนึ่งแล้วมันจะลำบากนะครับ แล้วก็ถามว่าถ้าตัวหินปรับระนาบเราเกิดการสึกหรอไม่ระนาบเนี่ยทำยังไงก็คือเอาตัวเพชรเบอร์80มาปรับนะฮะแก้ไขง่ายๆนะครับเอาตัวเพชรเบอร์80มาถูหน้าได้เลยให้มันเรียบแล้วก็ใช้งานได้ต่อนะครับแค่นี้วิธีการใช้งานสำหรับตัวหินซิลิคอนคาร์ไบด์ ถูเป็นวงก็ได้นะครับถูเป็นวงถูขึ้นลงได้หมดเลย โอเคเสร็จแล้วเราก็ปรับหน้านิดหน่อยนะครับให้มันเรียบขึ้นด้วยด้านหลังตรงนี้ที่เป็นด้านเรียบ ถูไปเบาๆนะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะคืนความละเอียดให้มันเล็กน้อยนะครับด้วยตัวหินทำความสะอาด รอยขีดข่วนบนหน้าหินเกิดขึ้นได้เป็นปกตินะครับสำหรับการปรับระนาบไม่ต้องตกใจไม่ต้องซีเรียสนะฮะถ้าใครใช้กับหินแพงๆใช้งานไปปรับไปเดี๋ยวมันก็หายนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ของใช้งานไม่ต้องไปซีเรียสเยอะนะครับไม่งั้นจะใช้งานไม่สนุกเปล่าๆ ของใช้ก็มีริ้วรอยมีตำหนิบ้างเป็นธรรมดานะฮะ อันนี้เป็นหินเนื้อกลางค่อนอ่อนนะครับ ออกไปทางเนื้อนิ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าหินที่ได้สำหรับ KAI ระนาบเรียบ 100% แล้วนะครับ ก็กดไปได้เลยนะครับสำหรับตัวหินปรับระนาบตัวนี้ปักไว้ให้แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ